เราจะมาอธิษฐาน ให้พระวิญญาณนั้นนำวิญญาณชั่วและผีโสโครกออกไปจากชีวิตของพวกเราด้วยกัน ให้เราหลับตา ใครที่ต้องการการปลดปล่อยให้เอาถุงพลาสติกมาเลยนะครับไม่อยากให้คุณอ้วกเลอะเทอะเรี่ยราดนะครับพร้อมไม่พร้อม พร้อมพร้อมไหมครับ ถ้าพร้อมนะครับหลับตานะครับ ผมจะอธิษฐานนะครับ ในนามเยซูชาวนาซาเรตด้วยฤทธิ์อำนาจของนามเยซู อำนาจในสวรรค์ก็ดีบนโลกก็ดีได้ถูกมอบไว้ให้กับพระองค์แล้วณบัดนี้ในพระนามพระเยซู เราหักขุมกำลังแห่งความมืดในชีวิตของทุกคนที่กำลังฟังเสียงของข้าพระองค์ ในนามของเยซูชาวนาซาเรต เฮ้ย เราเห็นเจ้า ผีโสโครก สมุนของซาตานเลเวียธานที่จองจำชีวิต ของคนที่กำลังฟังไลฟ์นี้อยู่เราอธิษฐานในพระนามพระเยซู ไม่ว่าจะจะซ่อนอยู่ในบ้านของเขาหรือซ่อนอยู่ในชีวิตของเขาณบัดนี้ในพระนามพระเยซูออกมาทางปากทั้งหมด Come out Come out เราสั่งในพระนามพระเยซูจงออกมา ทั้งหมดในนามเยซู ทั้งหมดในนามเยซู ตั้งแต่หัวจรดเท้า เป็นอิสระ หายสะอาดณบัดนี้จงออกมาในพระนามพระเยซูออกมาทั้งหมด ออกมาทั้งหมด เป็นไท วิญญาณแห่งการเสพติด วิญญาณแห่งการล่วงประเวณี วิญญาณแห่งการรุนแรง เราสั่งในนามเยซูชาวนาซาเรตจงออกมาทั้งหมด ขึ้นมาจากท้องแล้วออกมาทางปากทั้งหมด ในนามเยซู และอย่ากลับมาอีกในนามเยซู ออกมาทั้งหมดในนามเยซู สรรเสริญพระองค์ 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 สรรเสริญพระองค์พระเยซูคริสต์สรรเสริญพระองค์ที่พระองค์ทรงรักพวกเขา ขอบคุณพระองค์ ขอบคุณพระองค์ที่พระองค์ทรงปลดปล่อยพวกเขา ลูกไม่เห็นว่าใครที่ถูกปลดปล่อยบ้างแต่พระองค์ทรงเห็นทุกสิ่ง เพราะพระองค์ทรงเป็น สัพพัญญูและพระองค์ทรงพระหูสูตรพระองค์ทรงอยู่ในทุกที่ณบัดนี้ขอพระองค์สถิต แล้วขอพระองค์เยี่ยมเยียนทุกคนที่กำลังฟังไลฟ์นี้ แล้วขอพระองค์เคลียร์คลื่น วิญญาณที่ไม่ถูกต้องวิญญาณโสโครกที่ตกลงมาจากบรรพบุรุษออกไปจากบ้านและห้องนอนของเขาลูกของเขาจะหลับสบาย บ้านของเขาจะเต็มไปด้วยพระคุณและความโปรดปราน บ้านเขาจะไม่ทะเลาะเบาะแว้งจะไม่หย่าร้างณบัดนี้ในพระนามพระเยซู เราขับไล่เจ้าออกไปเราไม่ต้อนรับเจ้าเจ้าออกไปจากบ้านของพวกเขาเดี๋ยวนี้ในนามเยซูชาวนาซาเรต Come out ไป ออกไปจากพวกเขา แล้วอย่ากลับมาอีกในพระนามเยซูชาวนาซาเรต พระเจ้าเราสั่งวิญญาณแห่งการเจ็บป่วย ทุกรูปแบบ วิญญาณที่จองจำให้เขาเจ็บป่วย แปลกๆออกมาจากร่างกายของเขาออกมาจากปากและออกมาจาก อวัยวะทุกส่วนของเขาณบัดนี้ในพระนามพระเยซู Come out Come out ออกมา ใครที่รู้สึกอยากสำรอกนะครับอ้วกได้เลยครับ out เดี๋ยวนี้ ในพระนามเยซูชาวนาซาเรต ในพระนามเยซูชาวนาซาเรต เป็นไท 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 เป็นไทในนามเยซู พระองค์เจ้าข้าและลูกเผยพระวจนะเหนือครอบครัวของเขาที่ในปี สองพันยี่สิบหก นี้จะเป็นปีทอง จะเป็นปีแห่งการอวยพร คำสาปแช่งที่ตกลงมาและรบกวนปี สองพันยี่สิบห้า นั้นจะไม่ตามเข้าไปในปี สองพันยี่สิบหก Be free right now. Be prosper right now. จงเจริญรุ่งเรือง ในพระนามเยซูชาวนาซาเรต อาเมน อาเมน ในนามเยซูชาวนาซาเรตด้วยฤทธิ์อำนาจของนามเยซู อำนาจในสวรรค์ก็ดีบนโลกก็ดีได้ถูกมอบไว้ให้กับพระองค์แล้วณบัดนี้ในพระนามพระเยซู เราหักขุมกำลังแห่งความมืดในชีวิตของทุกคนที่กำลังฟังเสียงของข้าพระองค์ ในนามของเยซูชาวนาซาเรต เฮ้เราเห็นเจ้า ผีโสโครก สมุนของซาตานเลเวียธานที่จองจำชีวิต ของคนที่กำลังฟังไลฟ์นี้อยู่เราอธิษฐานในพระนามพระเยซู ไม่ว่าจะจะซ่อนอยู่ในบ้านของเขาหรือซ่อนอยู่ในชีวิตของเขาณบัดนี้ในพระนามพระเยซูออกมาทางปากทั้งหมด Come out Come out เราสั่งในพระนามพระเยซูจงออกมา ทั้งหมดในนามเยซู ทั้งหมดในนามเยซู ตั้งแต่หัวจรดเท้า เป็นอิสระ หายสะอาดณบัดนี้จงออกมาในพระนามพระเยซูออกมาทั้งหมด ออกมาทั้งหมด เป็นไท วิญญาณในการเสพติด วิญญาณในการล่วงประเวณี วิญญาณแห่งการรุนแรง เราสั่งในนามเยซูชาวนาซาเรตจงออกมาทั้งหมด ขึ้นมาจากท้องแล้วออกมาทางปากทั้งหมด ในนามเยซู และอย่ากลับมาอีกในนามเยซู ออกมาทั้งหมดในนามเยซู สรรเสริญพระองค์ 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 สรรเสริญพระองค์พระเยซูคริสต์สรรเสริญพระองค์ที่พระองค์ทรงรักพวกเขา ขอบคุณพระองค์ ขอบคุณพระองค์ที่พระองค์ทรงปลดปล่อยพวกเขา ลูกไม่เห็นว่าใครที่ถูกปลดปล่อยบ้างแต่พระองค์ทรงเห็นทุกสิ่ง เพราะพระองค์ทรงเป็น สัพพัญญูและพระองค์ทรงพระหูสูตรพระองค์ทรงอยู่ในทุกที่ณบัดนี้ขอพระองค์สถิต แล้วขอพระองค์เยี่ยมเยียนทุกคนที่กำลังฟังไลฟ์นี้ แล้วขอพระองค์เคลียร์คลื่น วิญญาณที่ไม่ถูกต้องวิญญาณโสโครกที่ตกลงมาจากบรรพบุรุษออกไปจากบ้านและห้องนอนของเขา ลูกของเขาจะหลับสบาย บ้านของเขาจะเต็มไปด้วยพระคุณและความโปรดปราน บ้านเขาจะไม่ทะเลาะเบาะแว้งจะไม่หย่าร้างณบัดนี้ในพระนามพระเยซู เราขับไล่เจ้าออกไปเราไม่ต้อนรับเจ้าเจ้าออกไปจากบ้านของพวกเขาเดี๋ยวนี้ในนามเยซูชาวนาซาเรต Come out ไป ออกไปจากพวกเขา แล้วอย่ากลับมาอีกในพระนามเยซูชาวนาซาเรต พระเจ้าเราสั่งวิญญาณแห่งการเจ็บป่วย ทุกรูปแบบ วิญญาณที่จองจำให้เขาเจ็บป่วย แปลกๆออกมาจากร่างกายของเขาออกมาจากปากและออกมาจาก อวัยวะทุกส่วนของเขาณบัดนี้ในพระนามพระเยซู Come out Come out ออกมา ใครที่รู้สึกอยากสำรอกนะครับอ้วกได้เลยครับ out เดี๋ยวนี้ ในพระนามเยซูชาวนาซาเรต ในพระนามเยซูชาวนาซาเรต เป็นไท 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 เป็นไทในนามเยซู พระองค์เจ้าข้าและลูกเผยพระวจนะเหนือครอบครัวของเขาที่ในปี สองพันยี่สิบหก นี้จะเป็นปีทอง จะเป็นปีแห่งการอวยพร คำสาปแช่งที่ตกลงมาและรบกวนปี สองพันยี่สิบห้า นั้นจะไม่ตามเข้าไปในปี สองพันยี่สิบหก Be free right now. Be prosper right now. จงเจริญรุ่งเรือง ในพระนามเยซูชาวนาซาเรต อาเมน อาเมน ในนามเยซูชาวนาซาเรตด้วยฤทธิ์อำนาจของนามเยซู อำนาจในสวรรค์ก็ดีบนโลกก็ดีได้ถูกมอบไว้ให้กับพระองค์แล้วณบัดนี้ในพระนามพระเยซู เราหักขุมกำลังแห่งความมืดในชีวิตของทุกคนที่กำลังฟังเสียงของข้าพระองค์ ในนามของเยซูชาวนาซาเรต เฮ้ เราเห็นเจ้า ผีโสโครก สมุนของซาตานเลเวียธานที่จองจำชีวิต ของคนที่กำลังฟังไลฟ์นี้อยู่เราอธิษฐานในพระนามพระเยซู ไม่ว่าจะจะซ่อนอยู่ในบ้านของเขาหรือซ่อนอยู่ในชีวิตของเขาณบัดนี้ในพระนามพระเยซูออกมาทางปากทั้งหมด Come out Come out เราสั่งในพระนามพระเยซูจงออกมา ทั้งหมดในนามเยซู ทั้งหมดในนามเยซู ตั้งแต่หัวจรดเท้า เป็นอิสระ หายสะอาดณบัดนี้จงออกมาในพระนามพระเยซูออกมาทั้งหมด ออกมาทั้งหมด เป็นไท วิญญาณแห่งการเสพติด วิญญาณแห่งการล่วงประเวณี วิญญาณแห่งการรุนแรง เราสั่งในนามเยซูชาวนาซาเรตจงออกมาทั้งหมด ขึ้นมาจากท้องแล้วออกมาทางปากทั้งหมด ในนามเยซู และอย่ากลับมาอีกในนามเยซู ออกมาทั้งหมดในนามเยซู สรรเสริญพระองค์ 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 สรรเสริญพระองค์พระเยซูคริสต์สรรเสริญพระองค์ที่พระองค์ทรงรักพวกเขา ขอบคุณพระองค์ ขอบคุณพระองค์ที่พระองค์ทรงปลดปล่อยพวกเขา ลูกไม่เห็นว่าใครที่ถูกปลดปล่อยบ้างแต่พระองค์ทรงเห็นทุกสิ่ง เพราะพระองค์ทรงเป็น สัพพัญญูและพระองค์ทรงพระหูสูตพระองค์ทรงอยู่ในทุกที่ณบัดนี้ขอพระองค์สถิต แล้วขอพระองค์เยี่ยมเยียนทุกคนที่กำลังฟังไลฟ์นี้ แล้วขอพระองค์เคลียร์คลื่น วิญญาณที่ไม่ถูกต้องวิญญาณโสโครกที่ตกลงมาจากบรรพบุรุษออกไปจากบ้านและห้องนอนของเขา ลูกของเขาจะหลับสบาย บ้านของเขาจะเต็มไปด้วยพระคุณและความโปรดปราน บ้านเขาจะไม่ทะเลาะเบาะแว้งจะไม่หย่าร้างณบัดนี้ในพระนามพระเยซู เราขับไล่เจ้าออกไปเราไม่ต้อนรับเจ้าเจ้าออกไปจากบ้านของพวกเขาเดี๋ยวนี้ในนามเยซูชาวนาซาเรต Come out ไป ออกไปจากพวกเขา แล้วอย่ากลับมาอีกในพระนามเยซูชาวนาซาเรต พระเจ้าเราสั่งวิญญาณแห่งการเจ็บป่วย ทุกรูปแบบ วิญญาณที่จองจำให้เขาเจ็บป่วย แปลกๆออกมาจากร่างกายของเขาออกมาจากปากและออกมาจาก อวัยวะทุกส่วนของเขาณบัดนี้ในพระนามพระเยซู Come out Come out ออกมา ใครที่รู้สึกอยากสำรอกนะครับอ้วกได้เลยครับ out เดี๋ยวนี้ ในพระนามเยซูชาวนาซาเรต ในพระนามเยซูชาวนาซาเรต เป็นไท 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 เป็นไทในนามเยซู พระองค์เจ้าข้าและลูกเผยพระวจนะเหนือครอบครัวของเขาที่ในปี สองพันยี่สิบหก นี้จะเป็นปีทอง จะเป็นปีแห่งการอวยพร คำสาปแช่งที่ตกลงมาและรบกวนปี สองพันยี่สิบห้า นั้นจะไม่ตามเข้าไปในปี สองพันยี่สิบหก Be free right now. Be prosper right now. จงเจริญรุ่งเรือง ในพระนามเยซูชาวนาซาเรต อาเมน อาเมน ขอบคุณพระองค์ ขอบคุณพระองค์ ขอบคุณพระองค์นะครับใครที่ พระเจ้าสัมผัสท่านหรือใครที่ เมื่อกี้รู้สึกว่ามีอะไรบางอย่างออกมาจากท่าน ผมอยากหนุนใจท่านนะครับไม่ต้องอายนะครับอยากให้ท่านพิมพ์เข้ามาในคอมเมนต์นะครับ เพื่อเป็นพยานว่าเมื่อกี้พระเจ้าปลดปล่อยท่านจริงๆหรือนะครับหากใครก็ตามที่ตอนแรกเจ็บป่วย นะครับลองเช็คร่างกายของท่านสิ ลองขยับไหล่ที่ปวดลองจับท้องที่ปวดดูสิว่าพระเจ้าได้ทำอะไรบ้างกับร่างกายของท่านนะครับให้ท่านเช็คร่างกายของท่านแล้วก็พิมพ์ นะครับคอมเมนต์เป็นคำพยานให้ทุกคนได้เห็นว่าพระเจ้ากำลังทรงพระชนอยู่พระเจ้าทรงพระชนอยู่พระเจ้าสถิตอยู่ตรงนั้นและพระเจ้ากำลังทำงานนะครับในบ้านของคุณและแตะต้องสัมผัสชีวิตของคุณ อาเมน